ลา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 ว้าว นี่มันสวนสัตว์ในบ้านนี่นา ของเล่นสัตว์เพียบเลย แต่ว่าเปิดดูกันทีละตัวดีกว่าจ้า เจ้าตัวนี้เป็น chicken chicken นี้ทำอะไรได้นะ ลองเปิดสวิตช์กันเลยดีกว่า ว้าว เอ๊ะเอกเอกมาเลยเฮ้ย ทำอะไรตรงนั้นน่ะ
Chicken.
โอ้ chicken fighting เป็นไก่สู้ๆยิงปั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 งนี่เอง ว้าว น่ารักสุดๆไปเลย มาดูตัวต่อมาเจ้าช้างน้อย elephant
Elephant.
โอ้พี่ช้างเราเดินชนมั่วไปหมดเลย และก็มาเจอคิ้วขาว เจ้าวัวเต้นนั่นเอง
Cow.
ว้าว โยกไปโยกมาดูพุงของมันสิ และก็มาเจอกับไดโนเสาร์สไปโนซอรัส ว้าว
Spinosaurus.
ดูสิน้องๆ ปากมันงับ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  ฉลามนั้นชอบงับคุณหรือเปล่า ว้าว seahorse ม้าน้ำนั่นเอง
Seahorse.
ว้าว เหมือนเรากำลังอยู่ใต้ท้องทะเลเลย แล้วเราจะมาเปิดกล่องตัวไหนกันดีนะ มาเปิดกล่องเจ้ากบกันดีกว่า ว้าว Frog jump เป็นยังไงกันนะ พร้อมหรือยัง1 2 3 1 2 3เท ว้าว
Flog.
สวยจังเลย ว้าว มันกระโดดแล้ว ว้าว ดูสิ ที่ปากมันคาบหนอนอยู่ด้วย แลบลิ้นแผลบๆไปเลย พริกหมู
Pig.
Monkey และตัว
Monkey.
สุดท้ายก่อนจากลากันไปกดติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะ Buffalo bye bye.